ค่ะ สวัสดี FC มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิปแนวทางให้คือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้วันที่ 30 จ้ะ ก็สิได้มาบอกดอกไม้สวรรค์คือเก่านั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเมื่อวานมันก็ออกอยู่ที่ข้างหน้าเบิด อยู่ข้างหลังเนาะ อัน 77 มักหลาย ผลสุดท้ายมันก็อยู่ข้างหน้าเบิดจ้ะ เมื่อวานก็พลาดไป ลูกหลานก็คงจะหมดปัจตุปัจจัยหลายเติบ มื้อนี้ย่าก็สิเอาตัวเด่นตัวเด็ดให้ ก็ขอให้ได้ทุนคุณทรัพย์คืนเด้อทุกๆคน พอได้ต่อสู้รัฐบาลไทยมื้อข้างหน้าจ้ะ ถ้ามีเวลาบางทีย่าก็สิปล่อยรัฐบาลไทยตอนแลงให้ก็บ่จักดอกจ้ะ มื้อนี้ย่าก็อยากให้ลูกได้ทุนคุณทรัพย์กลับคืนมาก่อน ย่าเพิ่งจะกลับจากอันวัดกลางหมู่บ้าน ทีนี้ก็ไปจังหัน ไปทำบุญ ก็ถือโอกาสได้มาบอกให้ลูกให้หลาน เอ้า ย่าสิบ่เว้าหยังหลาย ก็ขอให้ FC ทุกคน ให้กดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้ FC ทุกคนให้โชคให้หมาน แล้วก็บ่ให้เชื่ออันนั้น เพราะว่าย่าก็เพียงเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันดอก แต่ว่ามันก็เป็นแนวทางให้ลูกให้เต้า บางเทื่อเฮาก็คิดขัดสน บางเทื่อมันก็แก้ไขให้เฮาได้จ้ะ เอา เดี๋ยวย่าก็สิเอา ย่าสิเอารายชื่อคนที่บริจาคมาเนาะ ภายใน 3 มื้อจ้ะ ตอนนี้ก็คือที่ลูกบริจาคมา ปัจตุปัจจัยที่โอนมาให้ย่าทุกบาททุกตางค์ ย่าสิมาเฮ็ดไอ้ให้เบิ่งรายการทุกคนจ้ะ วันแรก อันนี้ก็คือวันแรกที่ย่าส่งให้ดู แล้วก็วันต่อมา ก็คือวันแผ่นที่ 2 ทีนี้ก็มาแผ่นที่ 3 อันนี้ก็คือปัจจุบัน ย่ายังไม่รวมไม่สรุปอะไร เพราะว่าย่าจะติ๊กไว้ทุกๆคนที่โอนปัจตุปัจจัยมาเนาะ ขอให้ลูกหลานได้ดูจ้ะ บัดนี้ย่าก็สิซูมให้เบิ่งเด้อ บัดนี้คือเลขฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เลขฮานอยบวกลาวเนาะจ้ะเนาะ ตัวที่ว่าตัวเด่นตัวเด็ด ย่าเด่นไปที่ 604 แล้วก็ 360 ตัวรองตัวกันก็คือ 406 บัดนี้ย่ามาตัดให้สองตัวก็คือ 09 91 แล้วก็ 28 46 แล้วก็ 34 อันนี้ตัวกั้นเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นตัวเด็ดก็คือ 16 แล้วก็ 21 70 ตัวเด่นเลยจ้ะ วันนี้ย่าฝันเกี่ยวกับ 70 60 ย่าฝันเกี่ยว ก็ขอให้ FC ถูกแล้วให้ได้ทุนคุณทรัพย์คืนจ้ะ เอา ย่าก็ขอจบเพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่า สวัสดี ให้โชคให้หมานทุกๆ คนจ้ะ สาธุจ้ะ